ห่อหมากสีดานำกันเด้อจ้า มื้อนี้มาพามาห่อหมากสีดาจ้ะ ออกใหม่กำลังดกหลายพี่น้องเอ้ย หมากสองหมากสามเฮียงกันสุบลุบ มัดไว้แล้วกำลังห่อ มัดถุงแล้วก็ห่อนำก้น เลิกหลาย ไงย่านผ้างาหักพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ได้สี่ห้าต้นหนึ่งห่อ <coughs> หมากออกใหม่หลายขนาด หลังจากต้นทิ้งช่วงไป อันนี้เริ่มออกใหม่ ให้พี่น้องเบิ่งนำกันเด้อจ้า สีดา หมากสีดา นี่ ใหญ่ใกล้สิหมดรุ่นอีกแล้ว แต่กำลังห่อใหม่พี่น้องเอ้ย ดูมุมสูงกันเด้อจ้า ยามแลงแดดอ่อนๆ จ้ะ ชมสวนหมากสีดานำกันจ้า พามาห่อหมากสีดา ชมสวนหมากสีดาจ้ะ ช่วงนั้นห่อเสร็จแล้วพุ้นน่ะ แต่มันเริ่มห่อใหม่บาดนี้พี่ ซุมนี้ มันจะย้อนแสง ซุมนี้กำลังสิห่อใหม่บาด หมากดกขนาดพี่น้องเอ้ย หมากน้อยดกกากซากเลย ส่ำนี้ก็พอห่อจ้ะ นี่ละ ส่ำนี้ละพอห่อ กำลังงาม เท่ากับเหรียญ 5 เหรียญ 10 เหรียญ 5 ละมันหลาย ส่ำเหรียญบาทก็ห่อได้เด้อจ้ะพี่น้อง เท่ากับเหรียญบาทก็ห่อได้เด้อ ห่อได้คือกัน เพิ่นใหญ่ละ ห่อได้บ่ห่อแต่ส่ำนี้ละ ส่ำนี้มันน้อยโพดนี่ ส่ำนี้มันน้อย แต่ส่ำนี้ห่อได้จ้ะ ห่อได้เด้อจ้ะเด้อ มาเด้อจ้ะ ชมหมากสีดานำกันจ้า บ่ได้ถ่ายหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย ยาก อันนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่ง ถ่ายมาห่อหมากสีดานำกันจ้า ช่องสมศักดิ์เจริญฟาร์มแชนแนล กดไลค์กดติดตามให้นำเด้อจ้าเด้อ กดแชร์นำเด้อจ้า เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ พาชมสวนผักปลูกไว้กิน บักพริกกะดกดก พริกบักเขือ สวนครัวเฮานี่ล่ะจ้ะ สีดา นี่นะจ้ะ เฮาเฮ็ดสวนเนาะ สีดาเนาะ ก็ถ่ายแต่บักสีดานี่ล่ะพี่น้องเอ้ย แต่ผู้เพิ่นอยากเบิ่ง ผู้เพิ่นกำลังปลูกกำลังเฮ็ดใหม่ต่อไปจ้ะเนาะ ผู้เพิ่นเป็นแล้ว ก็เบิ่งไปนำกันเด้อจ้ะเด้อ กดไลค์กดติดตามให้เด้อจ้ะ เกษตรอีสานยุคใหม่นำกันจ้ะ ซุมนี้กำลังสิเริ่มห่อใหม่ นี่หมากน้อยหลายขนาด หลังจากเพิ่นบัดฝนว่าหั่น ยังห่อบ่หลาย รุ่นที่อันใหญ่หมดแล้ว สิขายหมดแล้ว เหลือแต่ซุมใหม่ขึ้นมาบัด งาม หมากงามอยู่บัดนี้ บ่เป็นแมงเป็นเพลี้ย หมากบ่ดำบ่ลาย หมากงาม เว้นอ่อนๆ อู้ ดกหลาย ห่อได้สี่ห้าต้น ต้นนี้แฮงดกบาด อื่นอีกหมดมื้อสิแล้วบ่นะพี่น้องเอ้ย คันดกก็ดกคักดกแน่ คันบ่ดกก็บ่ดก หมากบ่งามสิเด็ดถิ่ม มีสองหมาก เด็ดถิ่มเลย หมากเดียว หมากงามๆ นี่หน่วยนี้หน่วยใหญ่ สิบใหญ่โพด ดกขนาด ดกขนาดเลย คลิปนี้ก็มีเท่านี้เด้อจ้า สวัสดีจ้า เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้า